คืนวันที่ 24 ตุลาคม 2566 หมอกลงจัดจนมองอะไรแทบไม่เห็นแสงจันทร์สีซีดลอดผ่านใบกะหล่ำปลีเป็นเส้นๆตกลงบนพื้นดินเย็นเฉียบมีเงาดำสองเงากำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดอยู่กลางทุ่งนาเปลี่ยวเงาหนึ่งตัวสูงวัยร่างกายกำยำอีกเงาหนึ่งตัวเล็กกว่าแต่คล่องแคล่วดั่งเสือหมอบทั้งคู่หอบหายใจแรงเสียงตะโกนด่าทอผสมกับเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายดังก้องในความมืดมีดอีโต้เล่มใหญ่สะท้อนแสงจันทร์วูบวาบก่อนจะถูกเหวี่ยงลงไปที่ลำคอของชายวัยกลางคนเพียงครั้งเดียวเลือดพุ่งกระฉูดเป็นสายตัวเขาล้มทรุดลงทันทีทันใดเงาเล็กๆคนนั้นยืนตัวสั่นเทามือยังกำมีดแน่นก่อนจะตระหนักว่าตัวเองเพิ่งทำอะไรลงไปแล้วทุกอย่างก็เงียบสนิทมีเพียงเสียงลมหนาวที่พัดผ่านใบกะหล่ำปลีและเสียงหัวใจของฆาตกรที่เต้นแรงราวจะระเบิดออกจากอก เช้าวันรุ่งขึ้นลุงบุญมีเดินผ่านไร่กะหล่ำปลีของเพื่อนบ้านเหมือนทุกวันทันใดนั้นเขาก็ชะงักเงาคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่กลางทุ่งร่างกายแข็งทื่อลำคอถูกกรีดยาวจนเกือบขาดเลือดแงกแก้มแค่เล็กน้อยทั้งที่บาดแผลลึกขนาดนั้นควรมีเลือดนองพื้นเป็นลิตรลุงบุญมีขนลุกซู่เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุและนี่ก็ไม่ใช่ที่เกิดเหตุจริงเพราะศพถูกย้ายมาทิ้งที่นี่ต่างหาก เมื่อตำรวจมาถึงพวกเขาพบสิ่งที่ทำให้ทุกคนเงียบกริบผู้ตายถูกแทงและฟันมากกว่า10แผลแผลที่ลำคอสะอาดและลึกจนตัดหลอดเลือดแดงใหญ่ทั้งเส้นแต่เลือดที่พื้นกลับมีแค่หยดเดียวเหมือนคนตายถูกฆ่าที่อื่นแล้วถูกลากมาทิ้งไว้ตรงนี้ให้คนเจอตำรวจเดินสำรวจต่อห่างออกไปแค่150 เมตรพวกเขาพบจุดเกิดเหตุจริงพื้นดินยุบเป็นหลุมรอยเลือดแห้งกรังมีรอยลากยาวรอยเท้าสับสนวุ่นวายและที่สำคัญที่สุดรอยรองเท้าผ้าใบพื้นลายคลื่นชัดเจนคู่หนึ่งความยาว 27 เซนติเมตรเบอร์ 44 และตัวอักษรที่สึกจนเกือบหายแต่ยังพออ่านได้ตาดาว รองเท้าคู่นั้นกลายเป็นเงามืดที่ตามหลอกหลอนตำรวจตลอดคดีเพราะไม่ว่าเขาจะตรวจใครรองเท้าคู่นั้นก็เหมือนวิ่งหนีไปซ่อนตัวตลอดเวลา ผู้ตายคือนายสมชายอายุ 62 ปีชาวบ้านเรียกลุงสมชายคนซื่อตรงขยันแต่ดุมากถ้าจับใครขโมยของในไร่ได้เขาเคยประกาศกร้าวไว้ต่อหน้าชาวบ้านว่ากูจะไม่ยั้งมือและนั่นคือคำพูดที่กลายเป็นลางร้ายของเขาเอง ตำรวจเริ่มจากสมมติฐานที่ชัดเจนที่สุดนี่คือคดีฆ่าเพื่อปิดปากลุงสมชายคงไปเจอโจรขโมยพืชผลในไร่ตอนค่ำเลยเกิดการต่อสู้แล้วโจรลงมือฆ่าเพื่อไม่ให้ตัวเองถูกจับแถมยังลากศพไปทิ้งอีกจุดเพื่อกลบเกลื่อน เบาะแสเดียวที่มีคือรอยรองเท้าตาดาวเบอร์ 44 ตำรวจจึงเริ่มลากสุ่มชายอายุ 25-35 ปีในรัศมี 10 กิโลเมตรมาตรวจรองเท้าทุกคนที่สูง 175-180 เซนติเมตรทุกคนที่ใส่รองเท้าผ้าใบลายคลื่นทุกคนที่เคยมีเรื่องกับลุงสมชายถูกเรียกมาหมด คนแรกที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคือ นายชาตรี ลูกชายป้าสมจิตเพื่อนบ้านเก่าที่เคยมีเรื่องกันหนักหน่วงถึงขั้นลงไม้ลงมือนายชาตรีอายุ 32 ปีแต่เขาสูงแค่ 160 เซนติเมตรต้นๆรูปร่างผอมบางแขนขาลีบรองเท้าใส่เบอร์ 41 ไม่ตรงกับรอยเท้าเลยสักนิดคำให้การก็แน่น วันเกิดเหตุอยู่บ้านกับแม่ทั้งคืนตำรวจเลยตัดชื่อออก ต่อมาเป็นนายกมลอายุ 42 ปีรูปร่างสูงใหญ่ตรงแป๊ะมีบาดแผลที่มือเย็บ 6 เข็มมีมอเตอร์ไซค์มีรอยล้อตรงกับที่เกิดเหตุแถมยังมีรองเท้าตาดาวอยู่ในบ้านแต่รองเท้าเบอร์ 41 อีกแล้วและบาดแผลที่มือเกิดจากตัดต้นไม้ก่อนวันเกิดเหตุ 1 วันแถมไปเย็บแผลที่โรงพยาบาลตอน 21 นาฬิกาซึ่งถ้าฆ่าคนตอน 17 ถึง 19 นาฬิกาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าหมอกไปโรงพยาบาล 30 กิโลเมตรก็ดูสมเหตุสมผลตำรวจเริ่มสงสัยตัวเอง เวลาผ่านไป 10 วันตำรวจตรวจคนไปแล้วกว่า 1,200 คนทุกคนที่เหลือเป็นผู้ต้องสงสัยใส่เบอร์ 41 ส่วนคนที่ใส่เบอร์ 44 กลับมีระบายแน่นหนาไปหมดคดีเริ่มเข้าทางตัน จนกระทั่งรองตำรวจเอกปรีชานั่งมองรองเท้าตาดาวเบอร์ 44 ที่ตำรวจซื้อมาทดสอบแล้วเอะใจวัดความยาวจริง 28.5 เซนติเมตรไม่ใช่ 27 เซนติเมตรเหมือนรอยในที่เกิดเหตุเขารีบโทรหาโรงงานตาดาวในจังหวัดใกล้เคียงคำตอบที่ได้ทำให้ทุกคนตบหน้าผากพร้อมกัน รองเท้าตาดาวเนี่ยมันไซส์โตกว่ามาตรฐานทั่วไปครับเบอร์ 42 ของเราจะยาวแค่ 27 เซนติเมตรพอดี โลกทั้งใบของทีมสืบสวนพลิกคว่ำในเสี้ยววินาทีรอยเท้า 27 เซนติเมตรที่ทุกคนคิดว่าเป็นเบอร์ 44 จริงๆแล้วเป็นเบอร์ 42 ของยี่ห้อตาดาว ตำรวจรีบวิ่งกลับไปที่บ้านนายชาตรีทันทีคนที่เคยตัดชื่อออกไปตั้งแต่วันแรกเพราะเขาใส่เบอร์ 41 หรือเราคิดอย่างนั้น เมื่อค้นบ้านอย่างละเอียดครั้งที่สองตำรวจเจอรองเท้าผ้าใบคู่เก่าๆซ่อนอยู่ใต้เตียงพื้นลายคลื่นตัวอักษรตาดาวสึกจนเกือบหายขนาดที่ป้ายข้างรองเท้าเขียนว่า 42 พอพลิกดูพื้นจริงวัดได้ 27 เซนติเมตรแปะและเมื่อเอาไปเทียบกับรอยเท้าที่เกิดเหตุตรงกันทุกซี่ลายทุกรอยสึก แล้วหลักฐานสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ผลตรวจ DNA จากเลือดและเนื้อเยื่อใต้เล็บของลุงสมชายตรงกับนายชาตรี 100% เมื่อถูกเค้นจนมุมนายชาตรีก้มหน้าสารภาพทุกอย่างด้วยน้ำตา ผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขาเลยพี่ผมแค่จะไปขโมยกะหล่ำปลี 2-3 หัววันนั้นแม่ไม่อยู่บ้านผมเห็นหัวกะหล่ำปลีลุงสมชายมันสวยมากหัวโตๆเขียวๆผมเลยว่าเก็บนิดหน่อยแต่ลุงเขามาเจอพอดี ลุงโกรธมากด่าผมสารพัดทุบตีผมไม่ยั้งผมวิ่งหนีลุงวิ่งตามผลักรถผมล้มจับผมกดลงพื้นบอกว่าจะลากผมไปให้ชาวบ้านเห็นหน้าผมกลัวกลัวมากกลัวอับอายกลัวแม่โดนด่า ผมร้องขอให้ลุงปล่อยคุกเข่าอ้อนวอนแต่ลุงไม่ยอมผมคว้ามีดอีโต้ที่พกติดตัวไว้แทงไปครั้งเดียวมันโดนคอพอดีเลือดพุ่งเต็มหน้าผมตกใจจนขาแข็งลุงล้มลงไปกองกับพื้น ผมลากศพลุงเข้าไปลึกในไร่กลัวคนเจอกลัวความผิดผมโยนมีดทิ้งคลองล้างเลือดซักเสื้อผ้าทำเป็นปกติแต่รองเท้าคู่เก่าที่ใส่ไปขโมยวันนั้นผมลืมเผาทิ้ง ชายร่างเล็กที่ทุกคนมองว่าไม่มีทางฆ่าคนได้กลับกลายเป็นฆาตกรที่โหดร้ายที่สุดเพียงเพราะความอับอายชั่ววูบ ศาลพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต คดีที่ทุกคนคิดว่าจบตั้งแต่วันที่ 3 กลับต้องใช้เวลากว่า 2 เดือนตรวจคนกว่า 2,000 คนเพียงเพราะความเข้าใจผิดเรื่องขนาดรองเท้า 1 เบอร์ และกะหล่ำปลีหัวโตๆเพียงไม่กี่หัวก็พรากชีวิตคนไป1คนและทำลายอนาคตของอีกคนไปตลอดกาล ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้ว่าใครคือฆาตกรตั้งแต่ต้น คุณอาจจะผิดเหมือนที่ตำรวจเกือบทุกคนเคยผิด เพราะบางครั้งความจริงมันซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่ไม่มีใครสนใจ เช่นขนาดของพื้นรองเท้าที่แตกต่างกันแค่ 1.5 เซนติเมตรเท่านั้น คดีนี้จบแล้วครับ แต่คำถามยังหลอกหลอนผมจนถึงทุกวันนี้ ถ้าวันนั้นลุงสมชายยอมปล่อยวัยรุ่นตัวเล็กๆไปโดยไม่คิดเรื่องหน้าไหน หรือถ้าวันนั้นนายชาตรียอมอับอายสักหน่อยแล้วเดินกลับบ้านไปด้วยความขายหน้า ทุกอย่างอาจจะไม่จบลงด้วยเลือดกลางไร่กะหล่ำปลีในคืนที่หมอกลงจัด ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบครับ ถ้าคุณรู้สึกขนลุกหรือเส้นผมสยองเกลียวในบางช่วง นั่นแหละคือเสน่ห์ของคดีจริงที่ไม่มีสคริปต์ เจอกันใหม่คดีหน้า คดีที่อาจจะเกิดขึ้นใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด ฝันดีครับ และอย่าลืมล็อกประตูนะครับ คืนนี้หมอกลงจัดเหมือนกัน